ครับผมรถถึงไปรษณีย์แล้วนะครับผมก็ ถ้า นะครับผมตรงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับผม ก็จะมีบริการส่งให้ทางไปรษณีย์อย่างนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้นะครับผม ที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม หรือ ID line 0092721904 ตามหลังตัว N พิมพ์เล็กนะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ